สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาส่องภาพลิซ่า BLACKPINK บนปกนิตยสาร Harper's Bazaar Korea ซึ่งเป็นการถ่ายแบบร่วมกับนาฬิกาและเครื่องประดับจากแบรนด์บูการี ที่ล่าสุดได้เผยออกมาให้แฟนๆได้ติดตามกันแล้วกับเซต4ลุค4สไตล์ในปก ฉบับเดือนมิถุนายน 2023 สร้างความสนใจจนฮอตปังขึ้นเทรนด์ทวิตอย่างรวดเร็วค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าได้มีแฟนๆมาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างคึกคักเมื่อได้เห็นจะว่าอย่างไรบ้างมาดูกันค่ะ รูปหันข้างคือดีมาก ช่างภาพคนนี้เคยถ่ายน้องมาก่อนไหมนะจำไม่ได้ ลิซ่าเป็นคนหนึ่งที่แปลกมากๆ ยิ่งทุบยิ่งดังออกมาแบบนี้ น่าจะคอนเฟิร์มงานอีเวนท์ที่บุการีได้ 100% เบ้าฟ้าประทาน โอ้โห สวยจึ้งมากดีงามทั้ง4ปกเลยเลือกไม่ถูก เหมาหมดครับ เย่หนูนี่เอาทุกทรงทุกลุคจริงๆ รูปหันข้างคือดีมากต้องซื้อแล้วไหม ลิซ่าดูสวยเก๋แปลกตามาก เครื่องประดับบูการีก็สวยโดดเด่นกระแทกตา ผมลิซ่าดูจะยุ่งๆ ขอหวีให้ลิซ่าหน่อยนะครับ แซวๆ มันคือสไตล์ สวยมากดูแปลกตาดีค่ะ ช่างภาพคนนี้ชื่อไม่คุ้นเลย และนี่ค่ะก็เป็นคอมเมนต์แฟนๆ พร้อมปกนิตยสาร Harper's Bazaar Korea ซึ่งแอดก็ขอยกมาแชร์ให้ดูเช่นเคยกันนะคะ ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรหรือมีอะไรเพิ่มเติม ก็มาคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ